สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพา เดินทาง ไปทำ biometric กันนะครับที่กรุงเทพนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก ที่ตัวเราเองไม่มีข้อมูลเลยนะครับ ว่าเออจะเดินทางจากต่างจังหวัดไปทำยังไง จะนั่งรถไฟยังไง บี ที เอส Airport Link หรือนั่งแท็กซี่ไปอะไรยังไง เราจากต่างจังหวัดเราไม่เคยขี่อะไรแบบนี้ เราก็มืดแปดด้านไปหมดเลยนะครับ เราก็เลยแบบเข้าใจคนอื่นว่าคนที่เขาหาข้อมูลใน YouTube อะไรต่างๆเราไม่เจอ แล้ววันนี้เราก็เลยมาสาธิตวิธีที่ง่ายที่สุด ให้พาไปทำกันนะครับ ไม่เสียเวลายุ่งยากเลย อันดับแรกเราก็คือขึ้นเครื่องไปลงที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เท่านั้นสุวรรณภูมิเท่านั้นเลย เพราะว่าจะสะดวกและง่ายที่สุดเลยนะครับ จะเป็นการต่อ Airport Link เพียงแค่เที่ยวเดียว แล้วก็ เราก็จะนั่งวินไปต่อ แล้วก็ จะถึงที่ ตึก The Trendy เลยนะครับ ทำให้เรา ไม่ต้องเสียเวลาไปต่อนั่นนี่ยุ่งยากหลายอย่าง เดี๋ยว ต่อไปนี้จะพาไปชมกันนะครับ นี่ก็ขึ้นเครื่องเลยนะครับ ตั้งแต่เช้าเลย แปดโมงครึ่ง หลังจากนั้นก็ถึงสุวรรณภูมิแล้วนะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตามทางออกของเขานะครับ พอมาถึงสุวรรณภูมิแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายออกไปนะครับ แต่ที่สังเกตคือให้ดูป้ายด้านบนหัวนะครับ ให้สังเกตให้ดีเลยนะครับ เพราะว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างจะบอกอยู่ที่บนป้าย พอเลี้ยวซ้ายออกมาเสร็จก็จะมาเดินขึ้นตามทางเลื่อนนะครับ ก็ให้สังเกตป้ายอีกเหมือนเดิมนะครับ จะอยู่ด้านบนตัวหนังสือสีฟ้านะครับ นี่ก็เดินตามไปเลยนะครับ ก็คือให้เราไปยังจุดรับสัมภาระนะครับ เพราะว่า Airport Link จะอยู่บริเวณนั้นนะครับ ถึงแล้วนะครับที่รับสัมภาระจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ส่วนเราก็เดินไปทางด้านซ้ายมือนะครับ ไปยังประตูทางออก A เลยนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ แล้วสังเกตป้ายที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นลงไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อไปเข้ารถไฟเข้าเมืองเป็น Airport Link นะครับ นี่แล้วก็มีป้ายบอก แล้วหลังจากนั้นเราก็เดินลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตามบันไดเลื่อนเลย แล้วมันก็จะมีคนก่อนหน้าเราที่เขาก็จะไปเหมือนเราอยู่นะครับ แล้วเราก็เดินลงไปเรื่อยๆ ก็จะลงเป็น Airport Link ไปนะครับ นี่แล้วก็เดินไปเรื่อยๆอีกเลยนะครับ ก็สังเกตป้ายให้ดีเลยครับหลักๆเนาะ ถ้าใครยังกังวลอยู่ เดินตรงไปเรื่อยๆ แล้วก็ป้ายจะบอกทางขวามือนะครับ เป็นรถไฟเข้าเมือง เดินตามลงไปเลยนะครับ นี่ขวามือ และหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะไปทำการซื้อเหรียญก่อนนะครับ เป็นแลกเหรียญเนาะ เพื่อที่จะได้ใช้ในการหยอด นี่นะครับ พอมาซื้อเหรียญ แล้วก็กดที่สถานีมักกะสันนะครับ ราคา สามสิบห้า บาท สถานีมักกะสัน เอ่อ เท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันจะใกล้ซอยสุขุมวิท สิบสาม ที่สุดแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่แบงค์เลยนะครับ นี่ ใส่แบงค์ สี่สิบ อ่า ใส่แบงค์ ยี่สิบ สองใบได้นะครับ เพราะว่า อ่า ตู้สามารถทอนให้เราได้นะครับ หลังจากนั้นเหรียญก็ลงมาแล้ว เราก็หยิบเหรียญ แล้วก็หยิบตังทอนเลยนะครับ นี่ได้เลย หลังจากนั้นก็นำเหรียญนะครับ มาแตะที่ตู้เลยนะครับ แล้วประตูก็จะเปิดให้เราเข้านะครับ แตะเลยครับ นี่ก็เราก็เดินไปต่อตามทางเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะกั้นไว้อยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงเลย มันก็จะมีทางให้เราไปได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องกังวลอะไรเลยครับ ก็นี่นะครับ มายืนรอรถไฟนะครับ ข้อควรระวังสำหรับการขึ้นรถไฟนะครับ เมื่ออยู่ที่สถานีสุวรรณภูมิก็คือต้องให้ผู้โดยสารลงให้หมดก่อนนะครับ และหลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่รถไฟเขาจะทำการเข้าไปตรวจเช็คภายในตู้ขบวน เอ่อ เพื่อความเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราถึงขึ้นไปได้นะครับ อย่าเพิ่งขึ้นไปก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไล่เราลงมาอีกนะครับ เดี๋ยวจะเสียเวลาเนาะ แล้วหลังจากนั้นพอถึงสถานีมักกะสันนะครับ เราก็เดินตามทางเดินไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีทางลงนะครับ ให้เราไปเรียกพี่วินเลยครับ เพื่อความสะดวกเนาะ คนนี้เราเรียกได้ที่ เอ่อ หกสิบ บาทนะครับ ไปตึก The Trendy สิบสาม เอ่อ สุขุมวิท สิบสาม นะครับ ก็ขี่ไปเรื่อยๆเลย ช่วงนี้ที่กรุงเทพก็ถนนจะไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดยาวเนาะ เรามาวันที่ สามสิบ มกรา เอ้ย สามสิบ ธันวาคม คนก็จะออกไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน รถไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าต่อให้มีรถเยอะก็ไม่เป็นอะไรนะครับ เพราะว่าวินเขาก็พาเราซิ่งสุดๆอยู่แล้ว พาลัดเลาะไปทั่ว ก็คือข้อ ข้อควรระวังสำหรับขี่วินก็คือให้ ให้ save ตัวเองให้ดีเขาไม่มีหมวกกันน็อกให้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเกาะให้แน่นแบบทุกอย่างนะครับ เพื่อความปลอดภัย พอถึงแล้วนะครับ นี่ตึกเดอะเทนดี้สุขุมวิทสิบสามนะครับ เราก็เดินมาเรื่อยๆเลย ครับ นี่เดินมามันจะ มีลิฟต์ให้เรานะครับ อยู่ด้านนี้ แล้วเราก็แจ้งกับพี่เสื้อขาวผู้ชายข้างหน้านะครับ ว่านัดทำวีซ่าออสเตรเลียนะครับ เวลาเท่าไหร่เขาก็จะถามหาใบนัดนะครับ เราก็ต้องเตรียมให้พร้อมตั้งแต่ตอนนี้เลย มาก่อนเวลา สิบห้า นาทีนะครับ นี่หลังจากนั้นพอมาถึงแล้วก็เจ้าหน้าที่ด้านหน้านะครับ ตรงนี้เป็นที่จ่ายเงินเนาะ เจ้าหน้าที่ด้านหน้าเคาน์เตอร์เมื่อกี้จะเป็นเคาน์เตอร์จ่ายเงิน แล้วหลังจากนั้นมาตรงนี้จ่ายเงินเสร็จ เขาจะให้เราเข้าไปทำในห้องข้างในนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ แป๊บเดียวใช้เวลาประมาณ สิบ นาที เราก็เตรียมเงินสดให้พร้อมนะครับ เจ็ดร้อยสามสิบห้า บาท แล้วหลังจากนั้น เสร็จแล้วเราก็ เดินออกมาปากซอยนะครับ เพื่อมาขึ้นวิน แต่รอบนี้เราเรียกแกร็บนะครับ ราคาอยู่ที่ สามสิบเจ็ด บาทนะครับ ให้เขามาส่งที่สถานีมักกะสันอีกทีหนึ่ง นะครับ แต่ว่า พอเราจ่ายเราก็ให้ทิปพี่เขาไปเป็น ห้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าแกร็บก็จะถูกกว่าวินอยู่นะครับ วิน หกสิบ แกร็บ สามสิบห้า บาท เราขึ้นสถานีมาแล้วก็ เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลย ก็ไปแลกเงินที่ตรงซุ้มตรงนั้นนะครับ ที่เขาจะเป็นทำเป็นตู้กระจกไว้นะครับ ก็แลกเงินเลย สามสิบห้า บาทเหมือนเดิมนะครับ เตรียมตัวแลกตังค์นะครับ เตรียมตังค์ไว้ให้พอดีเลยนะครับ ไม่พอดีก็ได้เขาก็มีทอนนะครับ ก็แลกเสร็จแล้วนะครับ ก็ เอามาติ๊ดใส่ประตูเหมือนเดิมนะครับ แล้วประตูก็จะเปิด แล้วเราก็เดินขึ้นไปตามทางเดินเหมือนเดิมนะครับ สเต็ปนี้ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ เดินขึ้นไปตามทางเดิน บันไดเลื่อนขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะไปรอรถไฟเนาะ หลังจากนั้นเราก็มานั่งรอรถไฟครับ รอไม่นานไม่เกิน สิบถึงสิบห้า นาทีครับ รถ เดี๋ยว Airport Link ก็จะมาแล้ว แล้วเราก็ไปลงที่สถานีสุวรรณภูมิ นี่นะครับ ระหว่างทางก็ถ่ายวิวถ่ายอะไรมาให้ดูเนาะ ระหว่างทางไปสุวรรณภูมิ นี่นะครับ พอถึงสุวรรณภูมิแล้วก็เป็นที่เดิมที่เรามาเมื่อเช้านี้เลยนะครับ ที่เราเข้ามาแล้วเราก็ ขึ้นไปชั้นสี่นะครับ เพื่อมา ต่อแถวเช็คอินคนเยอะมากนะครับ เช็คอินที่ คนแน่นสุดๆเลยนะครับ แต่ว่าเราเช็คอินออนไลน์ได้นะครับ เราก็ไม่ต้องมาต่อแถวเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เดินไปรอที่ gate เลยนะครับ เพื่อทำการเตรียมตัวจะกลับบ้าน แล้วก็นี่นะครับมาตรวจสัมผัสสแกนสัมภาระนะครับ ต่างๆนานาทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วหลังจากนั้นก็มานั่งรอที่เกตนะครับ รอกลับบ้านเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปค่าใช้จ่ายให้ฟังนะครับ นี่นะครับก็คือค่าใช้จ่ายของเรานะครับ ค่าทำ biometric นะครับ เจ็ดร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ อันนี้เขารับเฉพาะเงินสดเท่านั้นนะครับ แต่ว่า เอ่อ มีตู้ให้กดเงินที่ชั้นหนึ่งของตึก The Trendy นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วง แล้วก็ค่า Airport Link นะครับ ไปกลับอยู่ที่เที่ยวละ สามสิบห้า บาท รวมเป็น เจ็ดสิบ บาทนะครับ แล้วก็ค่าวินขาไปนะครับ หกสิบ บาท แล้วก็ค่า Grab ขากลับนะครับ สามสิบเจ็ด บาท แต่เราจ่ายเป็นทิปให้พี่ Grab อยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะครับ รวมทั้งหมดที่ต้องจ่ายก็คือ เก้าร้อยสิบห้า บาทนะครับ ก็คือตัวนี้ไม่รวมตั๋วเครื่องบินเนาะ เพราะว่าตั๋วเครื่องบินแล้วแต่ช่วงระยะเวลาเทศกาลที่เราจองจองด้วยนะครับ ของเรา อ่า บินวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับ ไปกลับเช้าเย็น ก็จะแพงหน่อยนะครับ ประมาณ สี่พัน กว่านิดๆนะครับ ก็นี่นะครับก็คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ที่เราไปทำ biometric ในวันนี้นะครับ และระหว่างนี้ก็ขึ้นเครื่องนะครับ เตรียมตัวกลับที่อุดรของเรานะครับ กลับบ้านไปแบบเช้าเย็นกลับไปแบบรีบๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากขอให้ทุกคนวีซ่าผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ได้ไปประเทศต่างๆตามที่ทุกคนตั้งใจที่อยากจะไปกันจริงๆนะครับ เหมือนเราก็เช่นกันนะครับ อยากไปก็ขอให้ได้ไปเนาะ ถ้าหากทุกคนมีคำถามอะไรสงสัยอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงจะมาตอบคำถามให้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ